และแล้วทีเด็ดของเรานะคะ ก็มาถึงนะคะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่า เขาคือตัวเด็ด เขาคือทีเด็ด เขาคือ ที่จะทำให้เราสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ นี่เลยค่ะน้องมาเจนต้ายี่สิบหกนะคะ ทานง่ายไม่ต้องชงค่ะ คุณจะพกไปไหนก็ไปค่ะ ไปคงไปเครื่อง ไปต่างประเทศนะคะ เปิดน่านฟ้าเมื่อไหร่นะคะ ไปได้สบายไม่เป็นของเหลว ไม่ต้องชง ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นกินง่ายมากแล้วอัดแน่นคุณประโยชน์สุดๆนะคะ วันนี้ไม่พูดเยอะนะคะ วันนี้ไม่ให้สารสกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ กินโชว์อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าจะนอนแล้วแม่เอ้ย นะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ กินเสร็จแล้วก็ไม่พูดแล้วนะคะ นอนกันค่ะโอ้ยสี สีสวยมาก ทานง่ายอร่อย เปิดมาปุ๊บนี่คือความหอมนำมาก่อนเลยค่ะวันนี้ วันนี้ไม่มีสาระค่ะ โอ้ เอาแบบ เรียวๆกันไปเลยนะคะ ความจริง โอ้ยหอมนะคะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ เบอร์รี่โยเกิร์ตกินง่ายอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน แบบ ไหนพูด นะคะ หนึ่งสองสามกรัมค่ะ